ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน จะพามาทำเมนู Peperonata กันนะคะ ก็คือเป็นเมนูที่ทำมาจากพริกหรือว่ามีเจ้าตัวพริกพริกหวานเนี่ยค่ะ เป็นพระเอกของเมนูนี้กันเลย เราไปชมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีเจ้าพริกหวาน มีมิลันซาเน่หรือว่ามะเขือนะคะ มีมะเขือเทศค่ะ หอมใหญ่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดผักทุกชนิดนะคะที่เราจะใช้ แล้วเราก็ทำการหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆกันเลยนะคะ เอาเมล็ดพริกนะคะ แล้วก็ไส้ของมันเนี่ยทิ้ง ใช้แต่ตัวเนื้อพริกนะคะมาทำ พริกนะคะเราก็หั่นขนาดตามที่เราชอบเลย พี่ชอบชิ้นเล็กๆ เพราะว่ามันสุกไวดี แต่ที่เนี่ยค่ะตามร้านค้าที่เขาขายเขาจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ วิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลย เราตั้งน้ำซุปอะค่ะให้เดือด ใครที่ไม่ ใช้น้ำซุปที่ต้มเองนะคะ ก็ใช้พวก คนอร์ก้อนได้ค่ะ พอเดือดแล้วเราก็เติมผัก ที่เราหั่นไว้ค่ะ เติมลงไปเลย พอเราเติมผักทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ รอให้เขาเดือด รออย่างเดียวเลยค่ะช่วงนี้ เนี่ยค่ะ เราก็เริ่มตุ๋นเขาได้สักระยะหนึ่งละ เขาก็เริ่มนิ่ม เริ่มเละแล้วค่ะ รอให้น้ำแห้งอีกสักนิดก็ได้ที่ค่ะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่อร่อยค่ะ เพราะว่าหวานจากธรรมชาติเลย ไม่ ไม่ได้เติมอะไรเลย หวานพวกหอม มะเขือเทศ อะไรพวกนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่พี่แนะนำเลย เป็นเมนูที่พี่ชอบมากๆ มีประโยชน์ด้วยค่ะ วิตามิน วิตามินซีจากพริกเต็มๆเลย
Tutta Fiorella, tutta Fiorella.
น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเดือดแล้วก็น้ำแห้งอีกนิดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จรับประทานได้ค่ะ
Sì, sì, sì.
เมนูนี้นะคะ จะกินคู่กับขนมปัง หรือว่าสเต็กก็อร่อยค่ะ ส่วนพี่พี่ชอบกินกับสเต็กนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ